สวัสดีครับ ผมหมอณัฐพัฒน์ของคลินิกทันตกรรม Little Honey Dental Clinic ครับ ถ้าฟันหลอก็คือสูญเสียฟันไปใช่ไหมครับ การสูญเสียฟันไปเนี่ย ก็สามารถทดแทนช่องว่างที่หายไปด้วยมีแบ่งใหญ่ๆอยู่สองแบบนะครับคือฟันปลอมถอดได้และฟันปลอมติดแน่นนะครับ ส่วนในส่วนของฟันปลอมถอดได้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองอย่างอีกนะครับ ก็คืออย่างแรกคือเป็นพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกข้อดีก็คือว่าพลาสติกเนี่ยจะราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็ถ้าสมมติในอนาคตเรามีฟันที่ถอนเพิ่มไปเราก็สามารถเติมได้นะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือมันจะอ่อนแอกว่าจะแตกง่ายแล้วก็ทำกัดอะไรแข็งๆแรงๆหนักๆก็แตกได้ครับ ครับ ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นโลหะนะครับ เป็นโครงโลหะ โครงโลหะเนี่ยก็จะแข็งแรงกว่า รับแรงได้มากกว่า แล้วก็แตกได้ยากกว่า ทนทานกว่านะครับ ก็จะใช้ฟันปลอมถาวรได้นะครับ แต่ข้อเสียคือว่าแพงกว่า แล้วก็ถ้าในอนาคตเรามีฟันซี่อื่นที่ถอนไป แล้วก็อันนี้จะเติมไม่ได้ครับ ส่วนฟันปลอมติดแน่นนะครับ ติดแน่นเนี่ยก็จะมีสองอย่าง อย่างแรกก็คือเป็นสะพานฟันนะครับ สะพานฟัน แต่สะพานฟันเนี่ยเราจะต้องสูญเสียเนื้อฟันของข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังไปด้วยนะครับ ก็ทำให้เสียเนื้อฟันเยอะ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยนิยมทำกันละนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันละก็คือรากฟันเทียมนะครับ โดยรากฟันเทียมเนี่ยใช้ทดแทนช่องว่างที่หายไปนะครับ ก็จะ ใส่เข้าไปใน กระดูกรอแผลหาย หก เดือน แล้วก็ถึงจะต่อข้อฟันเข้าไปข้างบนได้ครับ จะมีการเคี้ยวที่ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติที่สุดละครับ